สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมบีร้าน vilas one stop service วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าฝาปิดท้าย Super Up นะครับ เป็นระบบไฟฟ้า ซึ่งคันนี้ถูกติดตั้งในรถ Mazda ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็นรถ โฟร์ wheel เป็นโฉมใหม่ล่าสุดกันนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเจ้าตัวรถเองมี roll bar มาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันวิธีการทำงานจะเป็นยังไงนั้น สาธิตให้ดูกันครับ ก่อนอื่นเลยรถคันนี้นะครับจะมีรีโมทตรงรุ่นนะครับของตัวรถเขาเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลากดล็อกรถนะฮะฝาท้ายเนี่ยจะทำการล็อกให้อัตโนมัติ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ กดล็อกครับ ฝาท้ายจะทำการล็อกให้อัตโนมัติ คลายล็อก จะเปิดได้นะครับ เหมือนประตูบานหนึ่งนะฮะ ล็อกนะครับ คลาย ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ส่วนตัวฝาสไลด์ไฟฟ้าของ Super Up ตัวนี้นะฮะก็จะมีรีโมทมาให้นะครับ ซึ่งรีโมทเนี่ยก็ทำงานโดยการเปิดนะครับ เปิดจะหยุดจังหวะไหนก็ได้นะฮะ เปิดครึ่งหนึ่งเราก็สามารถหยุดได้นะครับ ล็อกให้อัตโนมัติ หรือเราจะเปิดจนสุดก็เพียงปลายนิ้วสัมผัสครับ หรือจะปิดนะครับ ปิด ใช้งานง่ายครับ ผมบอกว่ารถปัจจุบันเนี่ยความสูงค่อนข้างเยอะนะฮะ เราใช้รีโมทเนี่ยทำให้เราไม่ขี้เกียจในการใช้นะครับ เพราะมันเปิดสะดวก ปิดเปิดสะดวกนะครับ ระบบทำงานค่อนข้าง smooth นะฮะ ใช้งานง่ายก็จะมีรีโมทให้ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันดีกว่า จริงๆแล้วภายในรถเอง โดยที่ไม่ใช้รีโมทเนี่ย ก็สามารถกดได้เช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในเป็นลักษณะแบบไหน ข้างในนี่นะ ข้างในก็เราจะถูกติดตั้งเบ้าสวิตช์นะฮะ control นะฮะ มันจะมีสวิตช์ตัวหนึ่งกดเปิดปิดได้นะฮะ ซึ่งเวลาปิดตัวนี้เนี่ย รีโมททุกอย่างจะ control ได้หมดแต่ตรงนี้เนี่ยจะ control ไม่ได้เผื่อกันเข่าไปโดนมีคนนั่งอย่างนี้นะฮะ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เราก็จะมีสวิตช์ safety ไว้ให้ พอเปิดปุ๊บก็จะสามารถทำงานเปิดเข้าและเปิดออกได้ เช่นกันครับ เหมือนกับรีโมทคอนโทรล ซึ่งจะไม่มีการเจาะรถเลยใส่ในเบ้าเดิมรถเลยนะฮะ ส่วนฝาปิดท้ายต่างๆเนี่ยถูกติดตั้งเข้าไปโดยไม่มีการเจาะรถเลยเช่นกันนะครับ โอเคครับ ก็มาเป็นรีวิวสั้นๆของทางร้าน vilas one stop service นะครับ ยังไงฝากร้าน vilas one stop service ด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์ผมเลย ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ห้า แปด แปด สาม บี ครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ vilas air V I L A S A I R แฟนเพจ Facebook นะครับ vilas one stop service Channel YouTube นะครับ vilas one stop service เช่นกันนะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ